วันนี้เจ้าบ้านมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ ส่วนสุโขทัยครับมาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับเอาครับเกมในครึ่งแรกเริ่มแล้วครับ กีฬาเปิดมาเสาไกลเลยบาราโดจะยกแล้วตัวเล็กถึงก่อนไปแล้วโอ้โหถึงก่อนด้วยครับ บอลที่เข้าประตูไปแล้วแต่ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับตัวเลสยิงโอ้โหแล้วซ้ำอีกทีนึงก็เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เป็น เปลี่ยนทางตรงนี้เอาหูบอลจะ เช็ดแล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วซัดอีกที่จบครึ่งแรกครับ เป็นตาเอส โอ้กีฬามง แถวสองยังมีอาติคุดยิงโอ้โหเข้าไปเลยครับสกัดของคาตาโนะบอลไม่ไปไหนครับแล้ว โอ้ โหครับได้เปิดด้วยแล้วมงลูกนี้โอ้โหชาร์จอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โหสองต่อสองตรงกลางวอลโดวอลโดพาหลบมาหมดเลยครับแล้ววอลโด พาบอลหน่อยครับแรงยังดีครับพิทักษ์ชาย้อนกลับมาแล้วปกลูกนี้เรียบร้อยครับได้ให้มาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟถึงด้วยครับสุรชัย ออสมันซอ ออสมันซอวิ่งเข้ามาแล้วเปลี่ยนทางแล้วก็เอาจนได้นะครับ จบเกมครับ